ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ การตีความและการนำเสนอข้อมูลของการวิจัยเป็นขั้นตอนหนึ่งที่ผู้วิจัยนำเอาข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อตอบประเด็นปัญหาการวิจัยหรือเพื่อพิสูจน์สมมติฐานที่ตั้งไว้ในการวิจัยมานำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆซึ่งเป็นการกระทำ ที่ทำต่อจากการวิเคราะห์ข้อมูลให้ผู้อ่านได้เข้าใจโดยไม่ต้องคิดหาเหตุผลอย่างซับซ้อนและลึกซึ้งมากนักเนื่องจากข้อมูลที่วิเคราะห์ด้วยค่าสถิตินั้นยังไม่สามารถนำเสนอเป็นรายงานการวิจัยได้จะต้องนำมาแปลผลหรือแปลความหมายจากข้อมูลเพื่อให้ผู้อ่านสามารถจะอ่านให้เข้าใจได้ง่ายแต่ถ้าตีความหมายของข้อมูลไม่ถูกต้องจะทำให้ผลการวิจัยไร้ความหมายทันทีการตีความข้อมูลหมายถึงการแปลความหมายผลที่ได้จากการวิเคราะห์ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงผลที่ได้จากการใช้สถิติเข้ากับวัตถุประสงค์ของการวิจัยและสมมุติฐานการวิจัยซึ่งผู้วิจัยจะต้องบรรยายค่าตัวเลขที่ได้จากการอ่านให้มีความหมายตามวัตถุประสงค์หรือสมมุติฐานที่วางไว้การแปลความหมายจากผลการวิเคราะห์ทางสถิติให้ดีและถูกต้องจะขึ้นอยู่กับ 1. ความรู้ทางทฤษฎีหรือแนวคิดเกี่ยวกับงานวิจัยนั้นๆ 2. การเชื่อมโยงเรื่องราวจากการอ้างอิงทฤษฎีที่ใช้ในการวิจัย 3. ความรู้ทางสถิติที่นำมาใช้ว่าสถิตินั้นสามารถบอกอะไรและมีข้อจำกัดในการอธิบายอย่างไร 4. ความผิดปกติของตัวเลขหรือความไม่สอดคล้องหลักการอธิบายและตีความผลการวิจัยการอธิบายและตีความผลการวิจัยมีหลักการที่สำคัญคือผู้วิจัยต้องยึดตัวแปรประธานและกรรมของประโยคดังนี้ 1. ตัวแปรผู้วิจัยต้องรู้ว่าตัวแปรที่ศึกษาเป็นตัวแปรเชิงคุณภาพหรือตัวแปรเชิงปริมาณและเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรตามดังนั้นการเขียนต้องเขียนตัวแปรอิสระไว้ก่อนแล้วตามด้วยตัวแปรตาม 2. ประธานและกรรมของประโยคการเขียนต้องมีประธานกริยากรรมและคำขยายอาจจะเป็นคำคุณศัพท์หรือคำวิเศษ ในรายงานการวิจัยประธานของประโยคคือประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างกรรมคือผลการวิจัยที่เป็นคำอธิบายและการแปลผล ส่วนตัวเลขเป็นคำขยายประธาน หรือกริยา หลักการอธิบายและตีความผลการวิจัย ให้ยึด3คำคือ 1. เด่น หมายถึงให้อธิบายและแปลความจากตัวเลขค่าสถิติในตารางที่มีค่าหรือมีปริมาณมากกว่าตัวอื่น ถ้ามีค่ามากกว่า1ใน3หรือร้อยละ66 หรือถ้ามีผลวิจัยแบ่งมากกว่า2กลุ่ม จะใช้มีค่ามากกว่าร้อยละ50ก็ได้ ให้แปลผลว่าส่วนมากหรือส่วนใหญ่ แต่ถ้าค่าตัวเลขน้อยกว่านี้ ให้แปลผลว่าจำนวนมากสุด กรณีผลการวิจัยไม่มีเด่น ให้แปลผลว่ามีมากพอๆกันหรือใกล้เคียง คำที่สองที่ควรยึดในการอธิบายและตีความผลการวิจัยคือต้องการ หมายถึงผู้วิจัยต้องการอธิบาย และแปลผลต้องยึดตามวัตถุประสงค์หรือโจทย์วิจัยว่าต้องการศึกษาอะไร ไม่สนใจว่าผลการวิเคราะห์จะได้ตัวเลขมากหรือตัวเลขน้อย คำที่สามก็คือสำคัญ หมายถึงผลวิจัยบางกรณี อธิบายและแปลผลที่เด่นหรือต้องการไม่พอ ต้องพิจารณาจากเนื้อหาของผลวิจัยด้วยว่า มีความสำคัญเป็นปัญหารุนแรง ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องรีบแก้ไข เป็นข้อค้นพบใหม่ และเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ กรณีเหล่านี้แม้จะมีค่าตัวเลขน้อยก็ต้องอธิบายและแปลผล เพื่อชี้นำให้ผู้อ่านเห็นความสำคัญของงานวิจัยเรื่องนั้น
ค่ะจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่า การนำเสนอข้อมูลนั้นหมายถึงการนำผลการวิเคราะห์ และการตีความหมายข้อมูลมานำเสนอให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัย โดยเรียงลำดับการนำเสนอข้อมูลให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยและสมมุติฐานแต่ละข้อ และเลือกรูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจ สอดคล้องกับประเภทของข้อมูล เช่น นำเสนอแบบตาราง แบบกราฟ ในรูปของแผนภูมิ หรือกราฟแท่งเป็นต้นค่ะ